หลุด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  หลุด หลุดหลุดหลุดไปแล้ว แม่ หล่นน้ำแล้วมั้ง หลุดหลุดเดี๋ยวผม โอ้ย หลมหลม ไม่มีเลยวะ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับโดนแล้วไล่จนเจอครับเอาแล้วครับอยู่แล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกโอ้โหอย่าหลุดนะ โอ้โหมาแล้วครับ แต้มแรกครับโอ้โห เอาจนได้ครับ โอ้ตั้งแต่เช้าเพิ่งได้ตัวนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้โห อากาศมันปิดครับปลากัดยากมากเลยครับ นี่เอาชัวร์กันเมื่อกี้ก็หลุดไปแต้มแล้วตะครุบไม่ทันนะครับ แต่ตัวมันเล็ก เอาจนได้ครับโอ้โหไล่ตี เป็นหมายคลองข้างทางครับนี่ลงมา ข้างทางครับ โอ้โหเอาจนได้ครับปลากัดยากมากครับเป็นอากาศมันปิดครับอากาศมันครึมๆปลากัดยากมาก ไวเปอร์นะครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ครับขนาดสามเซนครับน้ำหนักหกกรัมนะครับเนี่ยตีไปกอกลับนะครับปลากัดเฉยแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอย้ำทึกภาพครับมาแล้วครับแต้มแรกครับของเช้าวันนี้ครับโอ้โหกว่าจะหาตัวเจอนะครับ ไวเปอร์นะครับขนาดสามเซนครับน้ำหนักหกกรัมนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองบ้างนะครับกัดทุกสีนะครับเหยื่อออสเพชรบุรีนี่กัดทุกสีทุกขนาดทุกตัวนะครับ ไม่เลือกนะครับ ครับแต้มแรกครับเช้าครับเดี๋ยวดูชมเรื่อยๆวันนี้จะได้กี่แต้มครับในสภาพอากาศที่ปิดนะครับ ก็เดี๋ยวชมเรื่อยๆนะครับสุดยอดครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับลอยแล้วครับลอยมานี่เลยครับหลุดไหมอยู่ครับนี่หมายเดียวเลยครับ โดนอีกแล้วครับฮ่าฮ่าฮ่า หมายเดียวเลยโอ้แต้มเล็กแต้มน้อยโดนหมดครับ หมายแต้มครับไวเปอร์นะครับขนาดสามเซนครับ นี่ครับสภาพหมายกันเดิมครับเพิ่งลงมาเมื่อกี้นี่ครับกัดอีกแล้ว โอ้โห เจอจุดเด็ดๆก็ ทำนองนี้แล้วครับนี่ครับ ลงมาจากข้างถนนโอ้ลำบากหน่อยครับ โอ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วครับ เล็กๆน้อยๆนี่โดนหมดครับ ครับติด พยายามทึกภาพครับโดนอีกแล้วครับโอ้โหเล็กๆน้อยนี่ไซส์ปลาเค็มจริงครับ โดนอีกแล้วครับลงเมื่อกี้ตีไม้เดียวพรวเลย นี่ครับไวเปอร์นะครับขนาดสามเซนนะครับน้ำหนักหกกรัมนะครับเล่นไม่ยากนะครับน้องๆหนูเล่นได้นะครับ ตีไปกอกลับนะครับปลากัดเฉยแล้วครับหมายแต้มครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้ จะได้สักกี่แต้มครับในสภาพอากาศแบบนี้นะครับอากาศปิดครับ อากาศไม่เปิดลมก็แรงครับ สวัสดีครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับ อยู่ครับนี่อยู่แล้วครับนี่ โอ้โหเมื่อกี้ตัวใหญ่หลุดครับได้ตัวเล็กมาครับ เอาจนได้ครับ โอ้โหไวเปอร์นะครับ เอาจนได้ครับนี่โอ้เสียดายตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้หน่อย น่าจะ สามสี่ขีดได้ครับตัวเมื่อกี้ที่หลุดไป ได้ตัวเล็กมาครับนี่ไวเปอร์ครับขนาดสามเซนครับ น้ำหนักหกกรัมนะครับ เล่นไม่ยากนะครับตีไปกอกลับนะครับปลากัดเฉย สภาพหมายก็เดิมๆครับมาซ้ำหมายเมื่อวานครับ หมายแต้มครับ ใส่ถังใส่ถังไว้ก่อน เดี๋ยวดูผลงานครับวันนี้ว่าจะได้สักกี่แต้มนะครับ เก็บแต้มไปเรื่อยๆก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลัง เก็บเรื่อยๆครับ นี่วัดปิวเลยครับวัดปิวเลยลุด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  ลุด วัดปิวเลยครับโอ้โห ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ได้ไม่แต้มครับ ไวเปอร์ครับโอ้โหพันกันยุ่งเลยทีนี้เดี๋ยวยัดแก้เชือกนะครับ ครับหมายแต้มครับโอ้โหวัดกระเด็นกระดอนนะครับ เป็นหมายธรรมชาติครับลงจากข้างบนนะครับ หมายแต้มครับ สวยๆครับนี่ไวเปอร์นะครับขนาดสามเซนครับน้ำหนักหกกรัมนะครับเล่นง่ายๆครับตีไปกอกลับนะครับปลากัดเฉยเลยครับโอ้โห อากาศดีๆวันนี้ครับ ถึงอากาศจะปิดก็ยังมีตัวกัดอยู่นะครับ เดี๋ยวชมไปเรื่อยครับวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ ดีครับ โดนครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับนี่ครับเอาจนได้ครับโดนแล้วครับ โอ้ยตัวเล็กตัวน้อยโดนแล้วครับนี่ครับ เป็นปลาคองครับ ปลาคองครับได้แต้มครับ นี่ครับไล่ตีเรื่อยครับมีตัวเป็นโดนครับไซส์เล็กนี่ก็โดนครับ เขาปากออกตาครับ ไวเปอร์ครับขนาดสามเซนครับ น้ำหนักหกกรัมนะครับเล่นง่ายๆครับตีไปก็กลับนะครับ ปลากัดเฉย เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับหมายแต้มครับโอ้โหนี่เรามัดใส่ถุงมาแล้วเมื่อกี้นี้ ใส่ปลาเค็งครับ มัดใส่ถุงเดี๋ยวก็ ไปดูแต้ม ตอนท้ายเกมครับว่าสักกี่ตัวครับเดี๋ยวสะสมไปเรื่อยๆครับเล็กๆน้อยๆ ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับนี่ครับมาแล้วครับสองไม้โดนแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นปลาคลองครับ ปลาคลองสองไม้โดนเลยครับไม้แต้มครับโอ้โหสายสวยครับ ตัวขาวเมี่ยมเลย นี่ครับไวเปอร์นะครับ ขนาดสามเซนครับปลากัดไม่ระแวงครับ นี่พยายามทึกภาพครับ อ่าหมายแต้มครับหมายข้างเท้าหมายธรรมชาติครับไวเปอร์นะครับขนาดสามเซนครับน้ำหนักหกกรัมนะครับเล่นไม่ยากนะครับตีไปกอกลับนะครับปลากัดเฉยแล้วครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวดูครับวันนี้จะได้กี่แต้มครับ ดีครับชมไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามผลงานดีครับกบยางออสเพชรบุรีนะครับ